สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ พามาดูวิธีการ จับนะครับคัดแยกนะครับ แม่พันธุ์ปูนะครับที่มันท้องนะครับ หลังจากที่เราได้ผสมพันธุ์แล้วก็คัดแยกมาไว้ในบ่อนะครับ ซึ่งเป็นบ่อดินกึ่งปูนนะครับเนี่ยนะครับเหมือนได้เห็นใน รูปนะครับ วันนี้ผมก็จะพามานะครับมาทำการจับ นะครับ ปูตัวเมียที่มันท้องนะครับ ที่เราผสมพันธุ์แล้วก็มาไว้ในบ่อนะครับเพื่อที่จะนำไป ทำคลอดนะครับ นะครับเนี่ยครับกลางคืนเขาก็จะออกมากินนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับมันท้องนะครับปูท้องนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยนะครับ ท้องโตแล้วท้องใหญ่นะครับ มันก็จะออกมากินอาหารนะครับช่วงกลางคืนมันก็ออกนะครับยิ่งถ้าฝนตกก็ มันก็จะออกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็จะทำการคัดแยกนะครับซึ่ง มันมีเยอะนะครับมันมีหลายแม่นะครับอัน นี้ก็ท้องนะครับ เนี่ย กำลังเดินอยู่นะครับเราจะรู้ได้ยังไงก็เนี่ย นะครับดูมันเดินก็รู้นะครับเห็นไหมครับ ไข่เต็มเลยนะครับเยอะแยะเยอะแยะเลยนะครับแต่มันยังเหลืองอยู่นะครับ ผมยังไม่เอานะครับผมจะเอาตัวที่ มัน มีลูกนะครับมีลูกที่ พร้อมที่จะทำคลอดนะครับ ตัวไหนที่ยังไม่พร้อมผมก็จะปล่อยไว้นะครับอย่างตัวนี้ก็จะปล่อยไว้นะครับ การจับ ปูนะครับปู ช่วงกลางคืนนะครับมันก็จะ ไม่ทำให้ปูมันเครียดนะครับไม่ให้ปูมันเครียดมากนะครับ พาเพื่อนมาดูนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันไม่ออกมานะครับเราก็อาจจะต้องมาเปิดดูนะครับ เพราะว่าเหมือนที่ได้กล่าวในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า เราจะมาเปิดดูก็เป็น2 สัปดาห์ต่อครั้งนะครับเราจะไม่มารบกวนเขาเยอะนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ ให้ดูนะครับให้ดูนี่คือเป็นบ่อดินกึ่งปูนนะครับ ตัวที่ท้องก็มี เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่มีทั้งอยู่ในรูซึ่งลึก นะครับ เดี๋ยวจะพาดูกระเบื้องถัดไปจุ๊บ ครับ เราจะมาค้นหาปูท้องด้วยกันนะครับคืนนี้ นี่นะครับ นะครับท้อง นะครับท้องใหญ่ ท้องนะครับแต่ว่ามันยัง มีลูก ยังเหลืองอยู่นะครับยังเหลืองอยู่นะครับ ยังไม่มีที่ลูกเป็นดำนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ผมได้แยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เนี่ยนะครับมันก็อยู่ในรูนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ปูก็จะไข่นะครับไข่ดีนะครับเพราะว่าฝนตก จะเข้าสู่ฤดู การ เห็นไหมครับเนี่ยท้องใหญ่มากตัวนี้โอ้คว่ำไปแล้วครับ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจับให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า นี่นะครับ เห็นไหมครับท้องนะครับท้องเยอะมากนะครับช่วงนี้ แต่อันนี้ยังเป็น ลูกยังไม่ดำนะครับลูกยังเป็นเหลืองอยู่นะครับ ยังเหลืองอยู่นะครับเราก็อย่าไปรบกวนเยอะนะครับ อันนี้ก็ท้องแล้วนะครับเห็นไหมครับ จับปิ้งย่นลงนะครับอันนี้เป็นไข่อยู่ เราก็จะได้ปูท้องอีกนี่ท้องหมดเลยนะครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยว ตัวไหนที่พร้อมคลอดนะครับเราก็จะค่อยคัดออกมานะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงในสูตรของผมนะครับ นี่นะครับ โอ้มีขุดรูเข้าไปเนี่ยอยู่ข้างในนะครับ อยู่ลึกเลยนะครับ ตัวที่ท้องใหญ่ เดี๋ยวผมดูหน่อยว่า ท้องใหญ่ๆ นะครับ หาแม่ท้องแก่ บางตัวก็อยู่ในน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ท้องนะครับท้องหมดเลยนะครับเดี๋ยวแกะโอ้หนีบครับหนีบ ไม่อยาก อันนี้ก็ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับลูกมันตอนนี้ เห็นไหมครับมันยังเหลืองนะครับ เต็มเลยนะครับ ก็ปล่อยเขาไว้คืนนะครับ เพราะว่ามันยังเหลืองนะครับ ถ้าแบบนี้คือ ยังเหลืองนะครับ ลูกยังเป็นสีเหลืองอยู่นะครับ ถ้าจับปิ้งย่นประมาณนี้ แต่ถ้ามันแบบ ตัวเต็มวัยนะครับ ลูกท้องแก่มัน แม่ที่ท้องแก่มันจะท้องใหญ่กว่านี้นะครับ ท้องใหญ่มากครับ โอเค เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมว่า มีบางตัวที่ มันไปขับลูกออกมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ตัวขนาดนี้แล้วนะครับ แสดงว่าเนี่ยเกือบจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ไปไหนละ นี่นะครับ มันจะอยู่ในรูนะครับ เวลามันขับนะครับ ขับไข่ขับลูกมันนะครับ มันจะขับไว้ในรูนะครับ แล้วลูกมันก็จะออกมานะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมก็ปล่อยไว้ในนี้เลยนะครับ ให้มันโต อยู่ในนี้เลยนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย ตอนนี้ มันมาขับลูกไว้ในบ่อนี้เยอะ พอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แยกออกนะครับ มันก็จะมาไข่ไว้นะครับ มาสลัดลูกนะครับ มาสลัดลูก เดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ครับก็ สำหรับในบ่อนี้นะครับ ตอนนี้คือมี แม่ท้องแก่มาขับลูกไว้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมแยกไม่ทันนะครับ เดี๋ยวพามาดูแม่ท้องแก่นะครับ เนี่ยครับ คือถึงว่ามันจะท้องนะครับ มันก็ออกมาหากินนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ลูกเต็มท้องเลยนะครับ แต่ว่าลูกมันยังกระเปียกเล็กอยู่นะครับ มันเป็นสีเหลืองอยู่นะครับ เราก็ปล่อยมันไปนะครับ ให้มันไปอยู่ ในฟอร์มไข่ฟอร์มให้เขาตัวใหญ่กว่านี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ พามาดูนะครับ นี่คือบ่อดินนะครับ บ่อดินกึ่งปูนนะครับ นี่นะครับ ท้องหมดเลยนะครับ เนี่ยมีแต่ท้อง เป็นเหลืองๆเลยนะครับ ไข่เหลืองๆ ตัวเหลืองๆนี่ก็ท้องนะครับ ท้องหมดเลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะอยู่ฟอร์มไข่เต็มตัวอยู่ในนี้นะครับ ตอนนี้มี แม่ปูนะครับ มาสลัดลูกเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเห็นลูกปู อยู่ในนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะเจาะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ นี่ไปแล้ว บางตัวก็ตัวใหญ่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยว วันนี้เอาเป็นแค่นี้แล้วกันนะครับ พอเป็นกระแสนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ นี่ ลูกปูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็ ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยว อาจจะทำการแยกลูกปูนะครับ ซึ่ง ที่แม่ปูคลอดไว้นะครับ สลัดลูกไว้ในนี้นะครับ ก็จะแยก ก็จะเอาไปไว้ในบ่อดินนะครับ บ่อดินซึ่งเป็นบ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอให้มันโตกว่านี้ก่อน ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ผมคัด แม่พันธุ์นะครับ ปูที่ท้องแก่นะครับ มาไว้ในนี้นะครับ อันนี้คือคัดมาแล้วนะครับ ให้ดูตัวใหญ่นะครับ อันนี้คือลูก ทำคลอดได้แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลอดนะครับ เป็นแม่ตัวใหญ่มากนะครับ หลายแม่นะครับ ที่จับมาไว้นะครับ รอ ทำคลอดแล้วก็เดี๋ยวอนุบาลต่อไปนะครับ แล้วก็ ค่อยปล่อยลงบ่อดินนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ พามาดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ที่บ่อเลี้ยงปูนานะครับผม ตอนนี้สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ